รีวิว Oppo A78 มือถือราคาประหยัดเป็นยังไง ไปดูกันครับ
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับ Oppo รุ่นใหม่ล่าสุดกับ Oppo A18 สี่ จี เป็นมือถือน้องเล็กสุดที่อัดสเปคฟังก์ชันมาให้ครบครันนะครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รุ่นนี้เปิดตัวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคยเห็นผมจะพามาแกะกล่องกันดู รุ่นนี้ให้อะแดปเตอร์นะครับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบ วัตต์ สายชาร์จเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วนะ แล้วก็มีเคสนะครับเป็นเคสใสแถมมาให้ รวมถึงฟิล์มกันรอยเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้มี สอง สีนะครับ มี Glowing Blue นะครับเป็นสีฟ้า แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ Glowing Black นะครับ รุ่นนี้นะครับ จุดเด่นก็คือในเรื่องของตัวดีไซน์ที่เป็นขอบเหลี่ยมนะครับ ทันสมัยนะครับ น่าใช้งาน เป็นราคาเริ่มต้น แต่ว่าให้สเปคมาที่ครบครันนะครับ ก็คุ้มค่าแน่นอนสำหรับราคานี้ รุ่นนี้เดี๋ยวพาไปดูสเปคด้านในนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ หน้าจอรุ่นนี้นะครับขนาดใหญ่ถึง หกจุดห้าหก นิ้วเป็นจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับรุ่นลื่นนะ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus นะครับรุ่นนี้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับรุ่นนี้มีเทคโนโลยีอย่าง Slide Display นะครับสามารถเร่งความสว่างหน้าจอนะครับได้แบบดีๆเลย เป็นน้องๆ AMOLED ได้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับในส่วนของตัวสเปคด้านใน รุ่นนี้นะครับให้แรมมาอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์นะครับมีฟังก์ชันการเพิ่มแรมนะครับที่สามารถเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ความจุความจำในตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สามารถเพิ่ม memory card นะครับได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวชิปประมวลผลตัวแรงนะครับตัว MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์มาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จได้อยู่ที่ สิบ วัตต์ และยังมีระบบเสียงนะครับอย่าง Ultra Volume Mode สามารถปรับระดับเสียงนะครับได้สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับเอฟเฟกต์เสียงนะครับจากทาง Dirac นะครับรุ่นนี้ก็พัฒนาเสียงร่วมกับทาง Dirac ให้ด้วยสำหรับความละเอียดเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้เป็นกล้องหลังคู่ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้าน มีเลนส์วัดระยะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และในส่วนของกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล รุ่นนี้ถ่ายออกมาค่อนข้างคมชัดนะครับ ในการถ่ายภาพปกติเราสามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า เท่า รวมถึงการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการถ่ายอย่างวิดีโอนะครับรองรับความละเอียดนะครับวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง การถ่ายทำออกมาได้คมชัดนะครับรุ่นนี้จุดเด่นก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพเพราะว่าตัวกล้องของทาง Oppo สามารถปรับ Beauty ปรับค่าเอฟเฟกต์นะครับในส่วนของการปรับใบหน้าสวยนะครับองค์ประกอบใบหน้าต่างๆ สามารถทำได้โดยรวมก็ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะไปดูภาพถ่ายตัวอย่างนะครับรวมถึงวิดีโอตัวอย่างผ่านตัว Oppo A18 ว่าถ่ายออกมาคมชัดมากน้อยแค่ไหนไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับผ่านตัว Oppo A18 นะครับรุ่นล่าสุดนะรุ่นนี้สามารถถ่ายความละเอียดสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับรุ่นนี้ไม่มีการสั่นมาให้นะครับตัวไฟล์วิดีโอนะครับการเก็บแสงเก็บสีเก็บเสียงนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินมันก็จะสั่นประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปถ่ายพวกคอนเทนต์ที่เป็นแบบการวิ่งการเดินนะครับแนะนำให้ใช้ไมค์กันสั่นเพิ่มนะครับโดยรวมจะได้ประมาณนี้โดยรวมภาพถ่ายก็สวยคมชัดแน่นอนครับ detail ดีนะครับรุ่นนี้ สำหรับในส่วนของตัวหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว เป็นจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ รุ่นนี้มีเทคโนโลยี Sunlight Display นะครับ สามารถเร่งความสว่างได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นิต สามารถทำได้ใกล้เคียงกับตัว AMOLED มากนะครับ ในการไถฟีดเลื่อนฟีดไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube นะครับ ทำออกมาได้ลื่นไหลตอบสนองได้ติดมือมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบดูแบบจอที่มีคุณภาพสูงนะครับ ในราคาที่มันไม่สูงมาก ผมว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมนะครับวิดีโอตัวอย่างผ่าน YouTube ว่าคมชัดมากน้อยแค่ไหนดีไหมนะครับ ไปดูตัวอย่างวิดีโอกันเลยนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young
สำหรับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับทำออกมาได้ดีมากนะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่คุณภาพสูงนะครับ สามารถเร่งความสว่างได้ดีมาก สังเกตที่สีสันนะครับทำออกมาได้รายละเอียดครบถ้วนนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอียงมือถือซ้ายขวาครับ สามารถแสดงผลสีได้ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้จอดีมาก สำหรับในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ รุ่นนี้พัฒนาระบบเสียงร่วมกับทาง Dirac นะครับ ทาง Dirac จะเข้ามาพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงการเล่นเกม จะทำให้เสียงมีมิติมากยิ่งขึ้น โดยเราสามารถเข้าไปปรับได้นะครับ ที่ตัวเสียงการตั้งค่าของตัวเสียงนะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามว่าลำโพงรุ่นนี้ดังไหม รุ่นนี้จะมีฟังก์ชันอย่าง Ultra Volume Mode ที่สามารถทำให้เราปรับนะครับระดับเสียงได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าระบบเสียงของรุ่นนี้จะเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ สามารถออกทางด้านล่างได้แค่ตัวเดียวนะ ยังไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับ แต่โดยรวมเสียงดังมากนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปรับฟังนะครับเสียงตัวอย่างผ่านจากตัว YouTube ว่าเสียงดังชอบไหมมีมิติมากน้อยแค่ไหน ไปรับฟังตัวอย่างกันเลยนะครับ
Wear it like a disguise. I come around with the perfect alibi. Uh, midnight, pouring my heart out like it's water. Take time, you know this night ain't getting younger. Feels like chasing a star up and down in the sky. I can't get enough of sweet, sweet. Love I could just a couple me. I'm glued to you, honey, like leave me. And I'll be sticking to you. I'm glued to you, honey. I'm glued to you, honey. Hey. Ooh, ah, ooh, I'm glued to you, honey.
สำหรับในส่วนของตัวระบบเสียงนะครับ รุ่นนี้ปรับได้สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆได้ฟังเป็นยังไงบ้างครับ ดังนะ ผมว่าดังสะใจแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ตุ้มตามเท่าลำโพงคู่เนาะ แต่ว่าด้วยราคาประมาณ สี่พัน บาท โดยรวมรุ่นนี้ก็โอเคใช้งานได้ครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับกับมือถือ สี่พัน บาทนะครับรุ่นนี้ให้ชิปประมวลผลเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ว่าเล่นเกม อาร์ วี เนี่ยรอดไหมนะครับกับ แรม สี่ นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ผมได้เอาไป test มาให้ละ ไม่ว่าจะเป็นการรวมทีม teamfight ใหญ่ๆนะครับ skill เยอะๆนะครับเล่นยังไงนะครับก็ได้ หกสิบ frame rate ทำออกมาได้ดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะโดยรวมคือประทับใจมากนะครับรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากสำหรับการเล่นเกม อาร์ วี นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยตัว frame rate จะมีอาการแกว่งบ้างนะครับก็อาจจะลดหลั่นลงมานะประมาณ สี่สิบ เฟรมถึง สี่สิบห้า frame rate เมื่อเราเข้า teamfight ใหญ่ๆนะครับรุ่นนี้สามารถเล่นเกมได้นะครับยืนยันแน่นอนว่าเล่นเกมได้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมนะครับการบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับแล้วก็เล่น อาร์ วี ไปด้วยผ่าน Oppo A สิบแปด นะครับว่าได้ประมาณไหนโดยรวมโอเคไหมไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Shut down. Double kill. Legendary. Onslaught.
สำหรับในการเล่นเกมนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นปกติผมมองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับเข้า teamfight นี่คือวิ่ง หกสิบ frame rate ตลอดเล่นนิ่งๆนะครับระบบการสัมผัสคือตอบสนองนิ้วได้ดีมากนะครับไม่มีการ touch หลุดไม่มีการแบบ touch ช้า touch delay อันนี้ไม่เจอนะครับต้องบอกก่อนว่าทำออกมาได้ดีนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปบันทึกหน้าจอไปด้วยต้องยอมรับนะครับว่าตัวอย่างการบันทึกหน้าจอ frame rate มันจะมีอาการแกว่งนะครับก็คืออาจจะลดหลั่นมาอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบห้า frame rate นะครับแล้วก็กลับเด้งไปถึง หกสิบ frame rate นะครับถ้าเพื่อนๆโอเคกับราคาประมาณ สี่พัน บาทการเล่นเกมประมาณนี้นะแบบไม่บันทึกหน้าจอโดยรวมผมมองว่ายังไงก็คุ้มคุ้มค่ามากนะครับสำหรับรุ่นนี้ สรุปข้อดีข้อเสีย Oppo A18 สี่จี นะครับข้อดีเยอะมากนะครับผมสรุปให้นะข้อดีหลักๆก็คือผมชอบในส่วนของตัวหน้าจอนะครับเทคโนโลยี Sunlight Display รุ่นนี้เร่งความสว่างได้เยอะมากนะเจ็ดร้อยยี่สิบ nit แล้วก็ได้เป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยหน้าจอทำออกมาได้คมชัดมากนะครับในส่วนของตัวระบบเสียงรุ่นนี้อาจจะเป็นลำโพงเดี่ยวแต่ว่าดังมากนะปรับได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้คือชอบนะครับส่วนที่สามก็คือพอร์ตการชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับในราคาประมาณ สี่พัน บาทนะได้ ยู เอส บี Type C แล้วครับเหมือน iPhone สิบห้า เลยเนาะเสียบด้วยกันได้และข้อดีนะครับก็มีประมาณนี้นะส่วนข้อเสียนะครับที่มีแค่ข้อเดียวนะที่ผมแบบ มันน่าขัดใจเนาะเพราะว่าอย่างตัวรุ่นก่อนหน้ามันให้กล้องหลังมา ห้าสิบ ล้านนะกล้องรุ่นใหม่นะครับลดมาเลยอยู่ที่ แปด ล้าน ก็จะเป็นจุดพิจารณานิดนึงนะครับสำหรับผมนะ แต่โดยรวมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ดูสเปคนะเอาไปเทียบถ่ายกันนะครับผมว่าพอๆกันนะไม่ได้หนีกันมากนะ แต่ว่าก็อยากได้ ห้าสิบ ล้านนะเผื่อบางทีเราแบบยกถ่ายครั้งหนึ่งเราอยากจะเปิด ห้าสิบ ล้านเนี่ยผมก็อยากได้ประมาณนี้นะ โดยรวมก็จะมีข้อดีข้อเสียประมาณนี้นะครับสำหรับมือถือราคาประมาณ สี่พัน บาทนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว comment ที่ผมปักหมุดไว้ให้ หากเพื่อนๆนะครับมีคำถามหรือมีข้อสงสัยยังไง สามารถ comment ไว้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะครับในครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ